สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ สร้างประวัติศาสตร์ ลิ่วชิงชนะเลิศแบดมินตันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ กุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันหนุ่มดาวรุ่งชาวไทย สร้างความฮือฮาให้กับวงการกีฬาไทย และแฟนแบดมินตันทั่วโลกนะครับ ด้วยการคว้าชัยชนะในรอบรองชนะเลิศแบดมินตันประเภทชายเดี่ยว ในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ทำให้เขาได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแบดมินตันไทย ที่นักกีฬาไทยสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกได้ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในรอบรองชนะเลิศ วิว กุลวุฒิได้เผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างหลี่ซีเจียจากมาเลเซีย แต่ด้วยฝีมืออันยอดเยี่ยมและความมุ่งมั่น วิว กุลวุฒิก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างขาดลอย ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เกม ทำให้เขาได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่าง ลักซิยาเซนจากอินเดีย หรือ วิกเตอร์ เอ็กเซนเซลจากเดนมาร์ก ชัยชนะครั้งนี้นะครับ ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการแบดมินตันไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาไทยรุ่นหลังๆ ให้มุ่งมั่นฝึกซ้อมและพัฒนาตนเองเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในระดับโลก นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานของแบดมินตันไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติมากยิ่งขึ้น และแฟนแบดมินตันทั่วโลกต่างจับตามองการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่าวิว กุลวุฒิจะสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกให้กับประเทศไทยได้หรือไม่ ซึ่งจะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศอย่างแน่นอน ด้วยผลงานอันโดดเด่นของวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ ทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพและอนาคตอันสดใสของแบดมินตันไทย เชื่อว่าอนาคตอันใกล้ เราจะเห็นนักกีฬาแบดมินตันไทยคนอื่นๆ ก้าวเข้ามาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอีกมากมาย และสุดท้ายนะครับ วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ เป็นนักกีฬาที่มีความสามารถและพรสวรรค์อย่างมาก การเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ยาวไกลของเขา เราทุกคนต่างร่วมกันส่งกำลังใจให้กับวิว กุลวุฒิประสบความสำเร็จในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ